วันนี้เราซ่อมอ่างมาริโน่ครับ เป็นอ่าง จากุซซี่ ระบบ Whirlpool Air Pool ก็คือน้ำวนอากาศนะครับนี่ ตอนนี้เราเพิ่งจะยกขึ้นมานะครับ แล้วเราก็ตรวจเช็คว่า ตอนนี้คือมอเตอร์ตัวปั๊มน้ำนี่ใช้งานได้นะครับ ตอนนี้กำลังเช็คตัวระบบอากาศนะครับ ก็จะมี รั่วซึมบ้างเล็กน้อยนะครับ ตามการใช้งานนะครับ แต่ว่าระบบ Whirlpool ยังไม่ได้ ซ่อมนะครับ เดี๋ยวจะต้อง เติมน้ำให้มันถึงระดับของมันก่อน มันจะมี water level sensor ของมันอยู่นะครับ ตอนนี้ controller wiring diagram นะครับ เวลาที่เราจะตรวจซ่อมจะตามตัวระบบไฟฟ้าเราก็ต้องมาดูที่ main control box นะครับ แล้วก็จะมีพวกตัวนี้คือเขาแสดงตัวถึงว่าตัวนี้คือ control panel control panel ก็คือตัวสวิตช์ด้านบนนะครับ นะฮะมันก็จะบอกว่าตัวเวลามัน indicate หรือว่าตัวที่มันโชว์ขึ้นมา มันจะบอกว่าอะไร แล้วตัวนี้ก็จะมี หลายหลายฟังก์ชันนะครับ ที่เขาจะบอกอยู่ว่า wiring diagram มันไปทางไหน นะครับ ตอนนี้ก็คือที่ให้ช่างทำอยู่ก็คือว่า ตัว อุปกรณ์ของ มันติดอยู่ เนื่องจากลูกค้าไม่ได้ใช้งานนาน แต่ว่าก๊อกยังใช้งานได้ดีนะครับ พวกสายน้ำดี พวกข้อต่อยังใช้งานได้นะครับนี่ ก็เรากำลังตรวจเช็คให้ลูกค้า ลูกค้าทิ้งไว้ประมาณ 10 กว่าปีนะครับ ไม่ได้ใช้งานเลยซื้อมาไว้นะครับ ตอนนี้คราบตะกันมี ตอนนี้เปิดระบบ Air Pool ติดนะครับ ก็ใบนี้ก็ หลายสตางค์โอ้
น้ำกระเด็นมา จากนู่นมาถึงนี่เลย
เมื่อกี้เปิดสวิตช์ทิ้งไว้ มันก็เลยติด เดี๋ยวมันต้องให้นี่มันเต็มไปนี่ก่อน แล้วมันก็จะเปิดได้ ตอนนี้มีรั่วซึมบ้างนะครับ บ้างก็หลายจุดอยู่ ตัวนี้เดี๋ยวต้องอัดตัวกาวเข้าไป แล้วก็ค่อนข้างซ่อมยากตัวนี้ ดูจุด อันนี้รั่วตรงนี้หนึ่งจุด ตัวนี้หนึ่งจุด ไอ้โซนายเอา ดินสอมา ดูดินสอมา ออกได้ไหม หรือเปล่า
เดี๋ยวค่อยออก แน่นต้องตีออกต้องเอาตะขอเอานี่มา
ค่อยๆเคาะออกดิยังไงมันก็ต้องเอาออกมันก็ไม่ไปค้างอะไร ฉีดโซแนกก็ไม่อยาก
ฉีดแล้วพี่
ตอกมันสวนขึ้นมาดิตอกจากข้างล่างอะสวนขึ้นมาหาอะไรดันเข้าไปดิ มันถอดข้างล่างไม่ได้เหรอตัวนั่นน่ะถอดทั้งยวงขึ้นมา สายน้ำดีมันถอดออกไปแล้วไม่ใช่เหรอ ถอดไอ้ตัวประกับตัวล่างอะแล้วก็ดึงขึ้นมาทั้งยวงอ่ะเอาคอม้ากันให้ไอ้ เอา คอม้านี่ ถอดแล้วก็ดึงขึ้นมาทั้งยวงอะแล้วมาเคาะออกข้างนอกอ่ะ